สวัสดีครับ ผมนก พี เค นะครับ วันนี้มารีวิวปลั๊กรีเลย์พร้อมสายนะครับ นี่เรามาดูสายกันนะครับ สายก็ใช้ได้อยู่ครับ ไส้ในเป็นเป็นทองเหลืองนะครับ นี่ครับข้างหน้าครับ ตัวนี้ราคา สิบตัวนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ พร้อมพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม ตัวนี้สามารถเสียบต่อกันไปได้นะครับ เสียบต่อได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ ถอดได้ มือเดียวไม่ค่อยถนัด อ่า นี่ครับ นี่ครับ เสียบต่อกันไปเรื่อยๆได้ครับ โอเคนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งส่งพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สิบตัวนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผม โอเคนะครับ ครับ สวัสดีครับผม